บัดนี้วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบสี่ ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุรินตา กร ก๊อตโตะ สี่สองหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุโต คุเณหิ ธะระมาโน ทานิ ปารมีหิ จะ ทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสถินา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขะโมคคัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันทลิเขวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนาคหเนเคหาวทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเม ยัคขคันทัพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมพทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสาลัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตัง อสุมิตยามหิปิตเถวะยะถาติทันเท เอกังวินา ตะทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเก กะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุทสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกฐานจุปะลพนียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนะสิสุทะ ปสาททานังปุญญธิกานามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขะสารนังคตานังปูระปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคะมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังขณเนสุนมัสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมะวินยามหิปมาณภูโตโลกุตรา พิสมะโยนิคะโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริติปริจิโตสุปสาทการโร โยจักขุมามหมะลา โมหะมะลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัทถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธัมมะทรัสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะศีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิทิโน นะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสปิ นะโมการะปะภาเวนะวิคฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา